สวัสดีครับผม พ้อกับผมคือเก่าครับช่างต่าย แต่มื้อนี้ กะ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ซื้อ พอดีลูกกับเมียเพิ่นอยากกิน ไอ้ หมูกระทะแต่ว่า บ่อยากย่างเอามันไหม้ ก็เลยว่า ใส่กระทะเฮ็ดกินคือสุกี้ดีกว่า มันก็สิประมาณนี้ ครับผม ก็เฮ็ดสุกี้แหละครับก็คล้ายๆสุกี้แหละแต่ว่ามันเป็นหมูกระทะเอามาอันนี้เอา เด้อพี่น้องเอ้ย มา กินนำกันเด้อ นี่ล่ะอยู่บ้านอยู่ซอง ค่ำมาในช่วงนี้มันไปไสบ่ได้ก็นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง กินกันอยู่เรือน ร้านหมูกระทะซุมื้อมันบ่ได้มันบ่อันนี้ล่ะครับ <laughs> ให้มันสุกๆกินมันจั่งสิปลอดภัยแต่ว่าร้านนี้ แซ่บอยู่ครับน้ำจิ้มเขาก็โอเค ถือว่าโอเคเลย ผมซื้อกินประจำครับร้านนี้ มันก็ ผักผมบ่ค่อยมักมันลวก เออโอเค เนี่ยพี่น้อง
เปิดไฟ
มื้อนี้ ผักบักผักสดๆได้หลายเลย
เปิดไฟเอาน้ำ
แซ่บสุดพี่น้อง แต่ว่าร้านนี้เพราะว่ามันไคกว่าร้าน ทางหน้าเนี่ย
อืม
นะครับ
เอาผักใส่เลยบ่ คุณค่ะ มีบ่เอาถ้วยน้ำจิ้มก็ได้
ขึ้นช่ายเลยครับ
เอออยู่ในหันมีลูก
ขึ้นช่ายเนี่ย มันเป็นยา อย่างหนึ่งครับคันกินดิบได้แซ่บ มันเป็นยานำ ดีดีมันกินดิบได้ ลูกเมียก็บ่อยากเข้ากล้องนำ
ยึดใจอีกนะ
หืม
ปลาหมึกอ่ะ
อืม
เนื้อ
ผักหลายๆ แซ่บครับผม มามาพี่น้องมา อุ้ย แซ่บ
เสียใจ
มาแล้ว
ทำไมไม่ใส่เนื้อหมูปลาหมึก มันหมูใส่บอพอ มันหมูใส่บอ ใส่ในสักอัน เอาปลาใส่เนี่ยเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาเด้งๆครับเนื้อปลาเด้งๆ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็มาจุ่มใส่ ไข่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแม่หั่นเดี๋ยวแม่เซ็ตเคียง
หมูมันต้องสุกแห้งเอามาจุ่มกับ ไข่แดง หวานหอม
อันนี้เนี่ยแม่มัน
แม่จะหั่น ให้ลูกนี่พ่อก็คนละครึ่งกับแม่มันหมูนี่
เนี่ย
มันหมู
มันหมูป่ะ
อืม
โอ้ยมักกินมันหมูลูกชายผม เล่นเบิดมือครับ เรียกบ่การงานบ่สร้าง อิ่มเมื่อยแล้วก็มากิน
แล้วก็ไปเลาะอีก
นะครับกล้วยไข่แดง
ปิดก่อนมาพ่อ ปิดก่อน เอาลูกเห็ดนะหนูเห็ด
น้ำซุปก็เฮ็ดเองครับ ของข้าเจ้าให้มาบ่ได้เรื่อง น้ำซุป มีแต่น้ำกับผงรสดีใช่ มันก็แซ่บในระดับหนึ่งครับแต่มันบ่อยู่ท้องหมูกระทะเนี่ย เดี๋ยวก็หิวอีก <laughs> ผมกิน
แล้วก็มีต่อรอบดึก
<laughs> ผมคนกินหลายอ่ะ พี่น้องทั้งถามอยู่กินฮอตเด็กผมนะกินฮอตจักทุ่มนึงนะพ่อค้าขายผักแล้วสิแวะไปกินนำพุ่นนะ พ่อค้าขายผักอยู่ราศีครับน้องมันอยู่ราศี มาพี่น้องมา เดี๋ยวว่าสิเมื่ออยู่บ้านนะพี่น้อง ซ้ำโลกมันซ่าจังสิกลับขึ้นมาใหม่เพราะช่วงนี้มันไผหางานก็บ่ได้แล้ว ผู้ใดสิเมื่อบ้านเมื่อซองครับ รถว่างก็เอิ้นเด้อสิ้นเดือน โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คลิปเนี่ย กะ กินหมูกระทะ กับลูกกับเมีย
Okay.
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี อยู่ดีกินแซ่บเงินทองไหลมาเทมาสู่ผู้ทุกคนครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งแล้วก็ เบิ่งกันแย่งกันครับพี่น้องบ้านเฮา จังได๋ก็คนบ้านเฮา เบิ่งกันและช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพสู้ๆกับวิกฤตโลกอันนี้ เฮาสิผ่านไปด้วยกันครับผม ช่างต่าย กันทรารมย์มื้อนี้ขอกราบสวัสดีครับ